ผมไม่นึกเลยนะครับว่าประสบการณ์นี้จะเกิดจากพระรุ่นนี้นะครับพรายทวีทรัพย์ ซึ่งปกตินะครับผมจะได้ยินเรื่องนี้มานานมากเป็น10 ปีแล้วก็คือเกี่ยวกับเรื่องของพ่อท่านฮกวัดท่าข้ามนะครับซึ่งมีคนไปงานศพนะครับคือไปคนเดียวเนี่ยแหละนั่งในรถแล้วก็เจอกันเต็มรถเลยบอกว่ามากันกี่คนอะไรเงี้ยทั้งที่เจ้าตัวนะครับมางานแค่คนเดียววันนี้ครับมีประสบการณ์จาก TikTok นะครับผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งท่านสามารถจะเข้าไปที่ช่อง TikTok ผมได้นะครับตามนี้เลยนะครับ เขาได้เอ่ยว่านะครับเขาไปงานศพนะครับแค่คนเดียวนะครับแล้วก็ทางทีมงานเจ้าภาพนะครับได้เรียนเชิญเขาไปนั่งที่โต๊ะนะครับปรากฏว่าเขาก็นั่งคนเดียวอยู่ที่โต๊ะสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็มีคนในงานนะครับซึ่งเสิร์ฟอาหารอยู่นะครับ เสิร์ฟแก้ว ให้8แก้วครับ เขาบอกว่าโอ้โหก็แอบเสียวสันหลังวาบอยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับถือว่าเป็นประสบการณ์ที่พบบ่อยนะครับในพระเครื่องสายพ่อท่านฮกวัดท่าข้ามเวลาไปไหนมาไหน จะเห็นคนตามมาเยอะแยะทั้งที่ตัวเองมาคนเดียว อันนี้ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม